สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพักเที่ยงเลยค่ะพี่น้องค่ะกำลังจะขึ้นไปกินข้าวกับ เขาเอิญมากินข้าวพักกันนั่งกันเล่นอยู่อันเที่ยงหน้าน้อยกับเจซีค่ะทำอะไรคะทำอะไรเขาเอิญไปกินข้าวเลยมาหอนมาโหนอยู่หยังอยู่นี่นะไปไปขึ้นไปกินข้าวอาตายพี่น้องขานางนอนอันอยู่ในท่านี่ได้นะคะนางหลับนะคะนี่ <laughs> ถือว่านางพักผ่อน
พร้อมสิกระไปน้องหนึ่ง
อุ้ย ทำไมแข็งแรงจังเลยอะสองอะสามอะสี่อะห้า
สอง ห้าห
โอ้
กเจ็ด
โอ้ยแมงคามจะสิไปเบิดแหละอืม
ไอ้ ต่อมึงอย่าไปใกล้
แมงคามแน่ต่อน้ำพร้อมค่ะ
ต่อ อ่ะพี่น้องคะตาลายแล้วค่ะ
เอาแมงคามก็ต่อโอ้
ไอ้
โอ้โอ้แมงคามก็ต่อสู้กันอยู่ค่ะ
แม่นบอกมันจะกินอันนั้นล่ะ
นี่นี่นี่แมงคาม
เอานะเอามาชนกันเฮ้ย
เดินนะ
อุ้ย
หลายตัวนะคะตัวแม่ตกเลย
อุ้ยตัวแม่ อุ้ยตัวแม่ก็ตัวผู้อุ้ย
อ๋อมันโคมกันอยู่
อุ้ยผู้ร้าย
อย่าไปเฮ็ดมันเออฉันเลี้ยงมันไว้ให้มันออกแม่แพ้ลูกมันได้หลายก่อน
เอาบ่กินบ่
บอกฉันบ่ค่อยกินนะคะ
เอานั่นน่ะ
ฉันปล่อยให้ไว้มัน
ฉันอยากได้ตัวผู้มันมาชนกัน
ก็เอาเลยแหละคุณเนาะมันสิอึดหยัง
เออลง ลงมากันเอาจ้าลูก เอา มันคืออยู่แต่ในต้นอันนี้บ่
เออมันกินนั่นน่ะ
เอามีแต่โต
เด้ตัวผู้มันก็
ตัวแม่มันคือบทจับ
มันกำลังผสมพันธุ์กันเด้
แม่นบ่เอาเอาเอาฉันขอโทษที่ฉันไปขัดขวางความสุขของเธอนะ
ไปป้าขึ้นไปกินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ
ป้าป้าสบายดีพี่น้องเอ๋ยไปกินข้าวค่ะ
ไปกินข้าวน้ำกันค่ะ ไปเบิ่งดูว่ามีหยังกินในค่ะมื้อนี้ แต่ว่านางซื้อหมูไว้บ่รู้เขาสิเฮ็ดหยังไว้กิน
นะคะ เดี๋ยวลงมาเราเลยมันคืออะไรอ่ะ
ไป
ปากฉันเจ็บเจ็บเล็งตุเล็งตุเล็งตุเล็ง
โอ้ย ขี่ม้าบ่
เอาตัวนี้ไปยังเฮ้ย
ค่ะ ลูกมันยังน้อยๆอยู่
น่ะวิธีจับเป็ดเคยสิย่างหยังเหยียบตีนมันโลด
เธอระวังยายกบได้ยินเด้อค่ะ
เอาตัวนี้มา
เธอระวังยายกบได้ยินเด้อค่ะอ้าไปเหยียบซะตัวน้อยมันนะเด้อค่ะเอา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 
ป้าลูกคือหลายเลย ป้าดพี่น้อง
มันกำลังออกค่ะ พี่น้องเนี่ยแต่ละสูตรแต่ละสูตรเป็ดนะ
นี่มาเบิ้ง
อันนี้สูตรหนึ่งอันนี้อีกสูตรหนึ่งค่ะ
คือหลายแค่นี้นะ ข้าวเด้อสองสี่หกโอ้ยหลายตาได้อเฮ้ย
เป็ดเจ้าเฮ้ย
ป้าดเสาหาเสาหกโตป้าดพี่น้องเอ้ยมาแน่นี่ อันนี้ อันนี้พอกินแล้วค่ะ
อันนี้อีก เป็ดน้ำบริอืดค่ะ
อันนี้คือพอกินแล้วนะคะเบิ้งเบิ้งเสียสีที่จับเอา
จับรถค่ะคะแนนมาให้นางโตโลละร้อยนะ
มาเบิ้งมาเบิ้ง
น้ำบริว่านะคะ
มาเจ๊สีจับได้บ่เป็ด
เป็ดเกลืออยู่คู่มือนะเฮ้ย พี่ตัวนี้แห้งง่ายค่ะ
ไปซ้ายไปซ้าย เจ้ากินเป็ด
ไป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 เข้าทางกินข้าว เจ๊บัวกำลังทำกับข้าวทำอะไรคะ
ทำน้ำตก
น้ำสดค่ะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเที่ยงเบัดสุขูสุคนเฮ็ดน้ำตกหมูสู่เจซีกินจ้า
นางไปจับเป็ดตุกลวกลวกอยู่
อ้าวอยากกินอยากกินลาบเป็ดบ่คือบ่บอก
นางว่าจะกินเลือดแป้งนางว่า
คือบ่บอก
ให้ปุ๋ยไปใช้สะปุ๋ยเมื่อวันคู่อะ
นอน
แต่พรุ่งนี้จะจะเลือดแปลงให้กี่ไพ่เฮ็ดเป็น
บ่มีไฟเห็ดเป็น
ผมมีไพ่เฮ็ดเป็นได้ซีเลือดแปลงนะ
โอ้ยเรากันดูสูตรเอา
ดูสูตรเอาติมีเห็นแล้วเป็ดนะ
เธอจะทำเหรอ เธอทำเป็นเหรอ
อ๋อเธอจะเอาแบบก้ามคาถ้วยหรือคากระโตก
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ทำนะ
เหรอ
เออ
ลองแล้วเราก็เอาตัวน้อยเนาะ
เออ
เออเออเอ๊ะลูกเอ๊ะ
เรามาทำกันเอง
ห้าห้าเท่าไหร่นะห้าสามถ้าตัวน้อยนะ
ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยมานั่น
ปลาน้ำปลาต้องน้ำปลาทิพรสนะคะ
โอ้มี
ค่ะ
น้ำปลาทิพรสแล้วก็น้ำน้ำห้าเอ้ย น้ำห้าหรือน้ำเจ็ดต้องถามเขาก่อนเขาคนรู้
เออเออเออโอเค
เขา
โอเค
นะก็ต้องถามที่บูเขาก็ถามที่ละ
เดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันพี่น้องค่ะ
จะโง่เห็นยัง
มาพี่น้องมา
มาค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะมากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ
สวัสดีพี่น้องค่ะกินข้าวเที่ยงค่ะ
มาเด้อมาเด้อ
สบายดีป่าลุง
อันนี้ปุ๋ยมือแม่น้องบอยค่ะ น้ำตกนะกินไหมคะ อันนี้หมูน้ำตนตาดค่ะ
น้ำตกหมูจากมันเป็นน้ำอิหยังละ
บิ๊กซี่ใช่แหละ
ไม่ใช่แล้วเลย
คุณตาคุณย่ากินแล้วใช่ไหม
แมงมันค่ะ
กินแล้วค่ะกินกับขัวแมงมันค่ะ
เออ
ได้แล้วก็หมูขัวขัวขัวโลดแล้วว่ะ
เมนูโปรดของเพิ่นแบบ
ผักกับบ่มีพี่น้องเอ้ยสร้างมักทั่วเขากับบ่มี
สั่งซื้อบ่ได้ เลยเป็นโลนโลนๆอยู่เดียวนี่ เป็นอันบ่มีพักมีหยา
กินกับมักทิ้งแก่เอาค่ะ
เป็นโลนโลนๆค่ะ
กินผักหอมเอาค่ะ
อืม
มามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงน้ำกันจ้ะ
มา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 
อืมคือเราก็รอบบ่าย
เบิ้น เบิ้นสิเฮ็ดอันนั้นบ่เฮ็ดอัน
คนบ่อยก็ จากทางบน
ก็พอดีแล้วต้มกระดูกใส่อันโออิชิอีก
ร้อนแบบอยู่สองคน
มีบ่เอ่ยสิ
อืมก็สิอึด
น่ะ
เอา
น้ำเบอร์เซิน
เออ เราปลูกบะจะได้ร้อนกันอีกนะคะต้มเป็ดไซโออิชิ
ทำใจโออิชิก็ได้แหละอืมทำมงแบะนี่
นี่เพื่อนนะขององค์นะเบิด
อืมบักลามาลูกมา
เมื่อ เมื่อไปเกี่ยวเขานะบลานำบามีใจนำจนเขี้ยวนำ
ล้างมือแล้วแล้ว
สิบ่ให้มันไปนอนอยู่กับหัวอยู่ผู้เดียวเนาะได้เงยหน้าจะมาเห็นหน้าพ่อละกับหัวแบบว่าเฮางวกแห้ง
เสียงเป็ดเสียงไก่เสียงหมูเสียงหมามาเบิด
เออ งวกแห้งก็บ่ได้ได้อบัวงวกแห้งก็วิ่งโลด
คอยว่าบ่แม่นแสดงและอันนี้เว้ากันกับพ่อบางงามเอาไหมป้าลุง
สบายดีป่าลุง
ยังเสียงเปลี่ยนอยู่
เป็นอำ
วัด
เป็นอำเภอบ่
เป็นอำเภอเป็นจังหวัด
อืม
โอ้โห
อืมนี่แหละลูกโดด
นี่แหละ อันนี้คือผัก
ของแท้
เนาะ <laughs> อันนี้คือผักบ่เผ็ดดอก
อ่า
พริกบ่ได้เผ็ด
กระลำกระเลิมกระปัดพร้อมกันในลีรอนในตู้อะ
คนนี่เผ็ดกะละไอ้บ่พริกบ่เผ็ด
ใช้ช้องเอื้อยได้บ่กินบ่เอิ้นมาแล้วเอ้ยได้เด้ไปทางไหน
มันก็คืนมันคือคืน
อืม
หักตับใส่ลงไปน้อง
อืม
เอิ้นลูกเอิ้นเอิ้นลูก
อืมเอาเอามองเห็น
เอิ้นเอื้อยเลยว่าเขามันบ่มีเขาวเย็นเลยมันแข็งแข็ง
อืม
คันมีน้องแล้วเปลี่ยนสีแล้วเนาะเขาเนาะ
นั่น
อืมตอนบ่มีน้องคือว่าขาวขาว
มันก็เก้ามันก็ครบครบปีมัน
อืม
แล้วสิได้เบิดจะเทื่อข้าวนะบะได้กินข้าวไหม้จะเทื่อนี่
เอาแต่มันเขาได้อีห้ามึงก็ขายตี
ลำบากกินข้าวไหม้เนาะ
อืม
มันแล้วเนาะ
ไปกินข้าวไหม้หอมๆจักบะ
มาก็ได้อันตูนมามาสี่สามสี่สี่บะ
อืม
อืม
ทั้งแข่งกาออนโพด
เริ่มมาบริกินจ้อย
ทั้งแข่งกาออนโพด
ว่าเป็นข้าวเย็นลายพอได้ครับ
อืม
ทำไม
หัวลมออกกินข้าวใหม่อืม
ติดนกก็ได้ไปแล้วทำไม
มื้อแรงสิซื้อของลง
มันนี่ฮะ กาเก็บแมงมันนะ
อืม
บัญชีบ่ได้เป็นอันเกี่ยวข้าวและค่ะสิได้หาเก็บแมงมัน มันหลายหรือ
อืม
ให้เดี่ยวเนาะได้เป็นกำ
ให้หน่อยเนาะอืม
กินอะไรบิ๊กแท้
คือบอมันปลาชีจ้ะมันมัน
ให้แม่จงไว้ให้อยู่
อืมสวย
เอามาแม่เราไปด้วยกันแมงมัน
เอาดู
ข้างล่างนะร้อย
ดูได้เลยค่ะโอเค
บ่มีผู้กินบ่เนี่ย
พวกแมงแมลงมันพี่น้องเอ้ยมันเบกกี้
พอดีได้เต็มถ้วยนี่
อืม
อืมยายกับบริกินหยังยายกับตากินแมงมัน
ไม่ใหญ่
อืม
ไปแล้วเรา
ของมาก
อืมก็แล้ว อาหารผู้เฒ่า
ของมาก ตามละลาย
ท่านเจอ้วนเนาะเจอ้วนเฮ็ด
จงไว้อยู่ลาโมก็จงไว้อยู่
ถ้าแต่มันล้มเกือกกับส่วง
มันบ่ทรมาน มันบ่แสบฮ้อนเนาะช่วงนั้นมันออกแสบออกฮ้อนไปเบิด
ถ้าบักแดดๆนะเมื่อไปเกี่ยวเขาวซอยอำมาลานะ
อืม อืม
เขาเขาก้อยเนาะห้อนเกี่ยวได้อันให้หนึงแล้วก็แล่นเขาห่ม
อืม
ได้เลยล้อมมา
อืม เมื่อตอนสุขอยใจนั่น
อืม
เจ้าบ่ได้ไปเนาะ
อืม
มันแดดๆนะ
มึงเอาคนเข่ามันเลย้
โอ ยโผโผเขาบักเขาก้อย
มันผู้คนเข่าก็จนกับตาย
เอาว่า
เทิงเนี่ย
แม่นไพ่ไหม้ให้ทุ่ง
อืม
ยุบ
คนเข่าอันก็เป็นบิ๊กคนอันกองได้ซอกองจำกองแล่นเขาโฮม
บัดบุเดียวพอเปลี่ยนสีไหม้แล้วมันมืดเอิบอีกบานนี่ว่าอยู่ก็บ่ได้คนนะก็ได้
อืม มืดก็มืดอ้าวเนาะ ยายกีกับมันอากาศมันร้อนคนเฮ็ดเวียก ลงมากรอกน้ำจ้องมือละ
ไปดีแล้ว
วันก็ลงมาอื้อคนเฮ็ดเวียกเด้ไปก็สั่งน้ำไว้มาไปเฮ็ดเวียกสิบ่มีเวลาไปส่ง
อืม
มันก็
อืม
ไปก็ขึ้นงอกไปเอาเนี่ยนะ
อืม
คันได้เฮ็ดเวียกนะ
ลูกสาวลูกเคยบ่เฮ็ดแหละพ่อกับแม่มาเฮ็ดแทนบ่นี่
มันเฮ็ดแล้วมันเนี่ย
อืม
แข่งรถ
อืม
ใครแล้วบ่ลูกเคยนะ
อืม
เปลี่ยนบ่
เรื่องตัวคือแบบนี้มันหลาย
ที่มาถิ่มอิหยังสร้างมาปานนี้ก็คนเฮามันคิดบ่ได้ก็คือว่าอะไรเนาะมาลวงกินข้าวลาบหมูหั่น
อืม แต่คือบ่ได้มีหยังเกิดขึ้นนี่ได้ค่ะแต่ว่าอันไปเบิ่งหมอมาแล้วว่ามีหวงมีหวานหยังนะกะ
มันก็แก้บ่
อืมเอาไปถิ่มถิ่มลงโถส้วม
อืม
แม่เฒ่าเอาไปถิ่มลงโถส้วมเป็นหวาน
เขาใส่หวานบ่
หวานยังหวานสนีจันทร์
อืม
พระเจ้าหรือบ่ใส่
บ่แม่นว่าไส้มันน่ะไปเอามา
อืม
หากว่า
อืม
เอาน้ำมูเหรอวะ
อืม
อืม
มันก็เหมือนกันไปพิมพ์แล้วก็ก็บ่ได้มีหยังเกิดขึ้นก็อยู่ปกติคือแต่เก่าที่ผ่านมา
อืมอิ่มแล้วบ่เฮาคือกินหน่อยเด้อลูก
เออ
อืม
เอาไปไปให้น้อง
เจ้าเป็นน้ำไหลเลยเนี่ย
เป็นบ่มีชีวิตชีวาอยู่เป็นเชเลิงเชเล่งไง
อืม ขึ้นหอดผู้เจ้าบ่น่าก็ไปแล้วก็น่าก็เห็น
บ่มี
เรียกว่าลอยมีผู้สาวอีหลีบ่จัก
อืม อกหักบ่จาก
อืมบิ๊กซี่นี่แล้ว อืม
บ่มี
บ่มีบ่ลูก อืม
ผู้สาวอกหักบ่หักอกบ่จาก
มีก็มีเลยแม่ให้ก็ให้ก็จะได้ลูกไผ่อยู่
อืม
นางบุญมา
หรือว่าอยากได้ผัว
นางบุญมาปุจจามาปุว่า
ยิ้ม ว่าว่าอยากได้ผัวผัดยิ้มแสดงว่าได้ได้ไหนได้ไหนอย่านะ อย่านะมันปฏิดินยินดีด้วยคนได้ลูกสาวได้นะ
แล้วละบ่ไอ้หลวงน่ะ
คือว่าจองเครื่องผู้เฮ้ย
สามคน
จามผู้
อ๋อ
อืม
อะไรไว้เนาะ
อืมสามเทึกสามเครื่องเปิ้นบันเบิ้นบัน
อืม
ไก่แม่บ่
คุณยายกี้นี่ก็ซ้องเครื่องแบบเพิ่นลงมาตัดอันนี้ก็เขาซื้อน้ำยาแล้วน้ำยาลงมาซอยอยู่แล้ว
อืม สามเครื่องนะสามคนสามคน
เธอลงมาตัดฮะ เออมันแล้ว
เกี่ยวอะ
แต่ตัวหนึงไปได้ประมาณสองวันลายลางก็ลุกนะ
อืม
อืม
บุเดียวเท่านั้นนะ
จืดลืออืมมันบ่จะ
อ้วนมาแม่อ้วนกินแล้วแน่เอาติ๊บข้าวมายังจ้ะ
มานะหญิงฟ้ามานะ
น้ำมือกินบ่
ทรงสวย
มาเด้อมาเด้อ
เฮ็ดบ่
เฮ็ดหยัง
บ่ได้กินได้ข่าวจนเบิดตีบ
เทมาเว้ยว่าได้กินบ่ข้าวนะฮะ
กินยัง กินหรือยังข่าวน่ะ เออ กินแล้วก็ยากแต่มันคืดนั่นคืดนี่อิ่มแล้วก็อิ่ม
คือ คือยากอยู่ที่บอกว่ากินแล้วบ่กิน
อยากแม่กับปานนั้นเลย
อยากแน่บ่แน่นายเฮ็ดแล้วนายกินได้เบิดนี่นะเออ
อืม
อืมไปกินกินน้ำไปกินกินน้ำเอาเนี่ยบอกน้องอ้วนนะคะคลิปมันก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่เลยแล้วจ้ะ
กินจนบ่เว่าน้ำพี่น้ำนอกแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเก็บย่าง
นางเจี๊ยบตั้งว่าบ่เว้าอลีหรอ
เออ
ภูเขาเลยเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าในเด้อ
ตั้งต้นตั้งหน้าตั้งตากินอลีหรอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง
สบายดีป่าล
บ๊ายบายพี่น้อง
เดี๋ยวเราบาย
ุง
ไปไปไปกันเนาะ
ลงไปต่อค่ะ
ไปลงไปย่างน้ำแมลงค่ะพี่น้อง